จากหลาย ๆ ท่านค่ะ
เออ
ไม่ได้แค่พี่อาเล็กคนเดียวมีพี่ๆในวงการบันเทิงแล้วก็เพื่อนๆจากประเทศอังกฤษก็เอามาให้ด้วยค่ะ
อันนี้คือเขาบินกลับมาจากไต้หวันเลยเหรอ
เพิ่งกลับมาถึงค่ะ
มาเลยอ่ะ
ไม่พักไม่ผ่อนเลยเนาะมาถึงมานี่เลย
เกี่ยวเหรอเกี่ยวเหรอ
แปลกๆอีกแล้ว
ก็บอกก็ไม่พักไม่ผ่อนเลย
แปลก
แปลก
มาให้กำลังใจ
เดี๋ยวนะ บทสัมภาษณ์ไม่ให้เกียรติผมสั้นเลย
เออ
เรามันนางเอกปะเนี่ย
นางเอกแล้วนางเอก
ก็ได้พักอยู่ค่ะเขากลับมาถึงเมื่อวาน วันนี้เขาก็ไปถ่ายรายการอาหารของอาเล็กมาแล้วก็มาที่นี่ต่อ
แต่อเล็ก
เดี๋ยวมาพักในโรงนี่แหละก็จะหลับ
ตอนนี้แบบอาเล็กกล้ามโตมากเลยอ่ะโบ
ใช่
มันห่วงไหมหรือว่ายังไง
ไม่ห่วงเลยค่ะ อยากให้ทุกคนได้ชื่นชม
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช
ได้
ห่นูชื่นชมเยอะเลยนะพี่โบ
ดีค่ะดีดีเพราะว่ามันก็เป็นความตั้งใจของเขาที่เขาทำโอ้โหหนูเห็นแบบทั้งกินอาหารทั้ง เอาละค่ะพี่
ไม่เอาเลยเอาเลยเอาเลยโอเค
อ๋อ
ไปกินอาหาร
ทั้งทานอาหารแบบว่าค่อนข้างคลีนมากๆ แล้วก็บวกกับทำงานหนักมาก ๆด้วย แล้วก็ หลาย ๆ อย่างคือหนูอะรู้สึกว่าภูมิใจแหละที่เขาแบบ ได้หุ่นที่ออกมาแบบนี้อะไรเงี้ย
ออกกำลังกายหนักแค่
จริงจริงจริงๆเวลาเขาเล่นอย่างนี้เขามีการส่งของให้เราเช็คไหม
หนักมากหนักมาก
เฮ้ย
ของอะไรวะพี่
หมายถึงแบบว่ากล้าม
ผลงานผลงานไงผลงานเออ
โบคิดเหมือนพี่อีกแล้วนะ
อ๋อแต่เขาไม่ส่งมาให้เช็คด้วยเวลาเขาออกกำลังกายเสร็จเนี่ยเขาก็จะแบบให้พี่เทรนเนอร์ค่ะ ส่งรูปเขาเรียกว่าถ่ายรูปให้แล้วก็ส่งให้ดูว่าเฮ้ย baby พี่แบบกล้ามตรงนี้มาแล้วนะ หลังพี่แบบ muscle ตรงนี้มาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
จริงๆอย่างเวลาเขาลงนี้เรามีแบบว่ายังไงบ้างเพราะคนจะเข้ามาไฟลุกตลอดเวลา
สะใจดีค่ะ
สะใจยังไงอารมณ์มันเป็นยังไงนะ
เหรอตัดใจยังไงเหมือนผู้ชนะ
ก็
เสียงในหัวมันบอกเราว่าอะไรตอนที่
<laughs> เป็นอย่างเงี้ย
เหรอ feel ผู้ครอบครองให้คนเดียว
มันน่าจะหัวล่ออะมันแบบ
เราไม่ห่วงเลยเหรอเวลาคนมาชื่นชมแบบโอ้ยใหญ่จัง
ก็ใหญ่จริง
อ่ะ
ส่วนไหนใหญ่
หัวไหล่
อ่
กล้าม
เออ
า
อก
เออ
หัวไหล่
เออ
กล้ามหลัง
อ่าแต่จริงเรากลัวไหมว่าเขาจะใหญ่ไปกว่านี้
เออ
ไม่น่าใหญ่ไปกว่านี้แล้วค่ะ
ทำไมอ่ะเราอะไร
เพราะว่าตัวพี่เล็กเองเคสเขาอยากจะให้มัน lean lean
อ่า
ผ อมๆ lean lean อะไรเงี้ย
อ่า
ก็เลยแบบจำเป็นต้องผอมลงเร็วมากๆด้วยอะไรเงี้ย
อ๋อ แสดงว่าแค่นี้โบก็ happy แล้ว
happy หมดเลยค่ะ ต่อให้เขาจะไม่ได้กล้ามเนื้อชัดเท่าทุกวันนี้ก็น่ารักอยู่ดี
อ่ะแล้วเราชอบแบบไหนมากกว่ากันชอบแบบตอนที่เขาแบบ
อืม ชอบแบบจำมั่มหรือว่าชอบแบบ
เออ
ชอบแบบเขา
อืมชอบทุกอย่างที่เป็นเขาอย่างนี้เหรอคะ
ชอบทุกอย่าง บางอย่างก็เริ่มหมั่นไส้ บางอย่างก็ชอบบางอย่างก็ไม่ชอบละ
อืม
เออ
ช่วงนี้เขาภูมิใจกับร่างของเขายังไงบ้าง
โอ้ภูมิใจมาก พี่เคยเห็นคลิปที่แบบว่าคนออกกำลังกายเสร็จแล้วเหรอสะกิดเพื่อนป่ะแล้วก็
หรอ
อย่างเงี้ย
ทุกวันเลยปะ
จะเบ่งแล้วก็ให้บีบแล้วก็แข็ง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 แรงมาก
อ่า
แล้วก็ต้องโอ้โหว้าวอย่างเงี้ย
แต่เราไม่กลัวใช่ไหมผู้ชายร่างใหญ่ผู้ชายกล้ามใหญ่อะไรเงี้ยเธอทัก
ไม่กลัวค่ะเพราะว่าช่างแต่งหน้าเราก็แม็กเมคอัพ พี่ถ้าไป search ดูใหญ่มากกล้ามเราใหญ่มากเราไม่กลัว
อ่า แต่โบก็ผอมลงเยอะเลยตั้งแต่กลับมาจากอังกฤษ
โอ้หุ่นดีนะ
แล้วออกกำลังกายด้วยกัน
ขอบคุณค่ะ
เออ
ไม่ออกกำลังกายเลยแต่ว่าเราก็มีตัวช่วยดีๆของเรา
อืมจะมีผลิตภัณฑ์หรือเปล่าคะ
อุ๊ยต้องรอดูนะคะ
หรอ
ค่ะเดี๋ยวจะ หุ่นดีได้เพราะว่ามีตัวช่วยที่ดี
เอาล่ะพรีเซนเตอร์เข้า
เอ้า เอาโฆษณาเข้าแล้วเหรอ
เข้าแล้ว
แล้วเปิดตัวตอนไหนบอกเลยอ่ะ
เขายังไม่บอก
แต่ว่าก็ดูแลตัวเอง
แต่ก็ดูแลตัวเองแล้วก็มีคุณพี่เขาช่วยด้วยแล้วก็พี่เล็กก็ช่วยควบคุมอาหารด้วยแล้วก็มีเขาคนนั้นช่วยด้วย
อย่างเวลาคนชมมากๆว่าเราผอมลงรู้สึกไงบ้างเพราะก่อนหน้านี้โบรู้สึกว่า
ชอบบูลลี่แหละ
อืม
ก็เคยบอกแล้วว่าขนาดอ้วนยังน่ารักขนาดนั้นแล้วถ้าผอมจะขนาดไหน